แม่หาคนอาสาก็ไม่ได้ต้องมาเอง
โอ้ยมาแล้วพี่
อ้าว
มาแล้วพี่ลิง
มาแล้วเหรอเฉย
เจ้าลิง
มาแล้ว
ไหมเฉยไหม
พี่ลิง
ผมไม่เคยก่อกวนทำไมต้องมาหาเรื่องกับเราด้วย
เฮ้ยไม่เคยอย่างนั้นเหรอ
ใช่หาเรื่องถึงหน้าถ้
อ่า
เฮ้ยพวกปีศาจเจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ตรงไหน
กำลังวางแผนจะจับอาจารย์ข้ามากินเนื้อใช่ไหมอ่ะฮะ
อ๋อใช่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 เลย
โอ
ำเจ้าเล่ห์แน่เราไม่ได้เจ้าเล่ห์
้ยเจ้าคงอยากจะสู้รู้แพ้รู้ชนะถึงจะยอมเลิกรา
โอ้โธ
โอ้โหดู
กันเลย
รู้แพ้รู้ชนะ กำจัดปีศาจอย่างพวกเจ้าอ่ะเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วซุนหงอคงอ่ะ
น่ะ
เจ้าลิง
เอ้ยจะทำอะไร
อ้าอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำโอหังนักพวกเจ้าอยู่หน้ารังข้านะ
ถิ่นของมันนะบอก
ถ้าเรียกปีศาจทั้งหมดมารบด้วยถึงชนะก็ไม่น่าภูมิใจข้าจะสู้กับเจ้าแบบตัวตัวเลยใครก็
เอ๊ะ มา อ๋อตัวต่อตัวไม่มีรุมเหรอ
เออใครก็อย่ามาช่วย
ได้เลยพ่อกายเจ้าหาที่นั่งพักก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่าได้ได้
ตัวต่อตัวไม่มีรุมดูสิว่าเขาจะทำอะไรลิงอย่างข้าได้
อ่าใช่พี่ลิงสู้ตัวต่อตัวอย่าไปกลัวมันอ่า
ตัวต่อตัว
เอ
ข้าขอตัวต่อ
หนึ่งต่อหนึ่งอ้าวเฮ้ย
อดีมากดีมาก
ไปนั่งพัก
จะไปสักไกลเชียว
อ้าว เดี๋ยว
อ้าว
เจ้ายืนให้ข้าฟันก่อนสามทีไหมถ้าเจ้าไม่เป็นไรข้าจะปล่อยพระถังผ่านไปถ้าเจ้าต้านไม่ไหวก็ส่งตัวพระถังมาให้ข้ากินแก้มเหล้า
โอ้โห เฮ้ย
พอดีไม่มีกับแก้ม
เฮ้ยจะใช้เนื้อพระถังกับแก้มได้ข้าจะเจ้าฟันสามที ถ้าฟันเข้าสักรูหนึ่งถือว่าข้าแพ้ดีไหมล่ะ
งั้นก็
อ่าเด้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 
รอรับได้เล
เด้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 
ยใช่
นี่ไง
อ่าอ่าหนึ่งทีละหนึ่งทีละ
ทีนึงอ้าวเฮ้ยเด้งเลย
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
แต่ออก
เด้งฮะ
เจ้าปีศาจ
ยังเฉย
รีบเข้าไปเอาหมึกกระดาษออกมาเขียนเป็นหลักฐานฟันแบบเนี้ยฟันถึงปีหน้าข้าก็ไม่สะเทือนหรอกเฉยๆอ่ะเอาซิ
ดูดูแต่ออกแต่ออกอ่าฟันอ่าฟันทีฟัน
หน่อยแน่ ช้า อ้าวเด้งกลับอีก
โอ้ แต่ออกแต่ออกแต่
เฮ
มาอีก
ออกฟันอีก้ฟันอีกเละเลยโอ้โหขาดโอ้โหแต่แต่ออกโอ้โห
ย อ่า
แต่ออกยอดเลยแต่ยอดโอ้โหยอดยอดยอดโอ้โห
มันไม่เหลือ โธ่
ฟันจะละลายเลย
ชา
เรียบร้อย
อ้าวเฮ้ย
ประกอบร่างเป็น
เออ
เฮ้ย
ตัวใหม่
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหมันมันรวมร่างได้
เฮ้ยรวม
ยังไงเนี่ย
แต่ออก
ร่างได้นี่แน่
โอ้โหแต่ออกเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห
ระวังแต่ออก
มันจะไปไหนเนี่ยเฮ้ย หนีเหรอได้เลย
เฮ้ยไปแล้วเหรอ ตามวับ เกี่ยวแบบวับ
เออ
มึงจะหนีไปสู้ที่ไหนเนี่ยสู้
ไปอย่างเร็ว
นี่
ตรงนั้นก็ได้
โอ้โห
ไม่ได้
เฮ้ย
อายลูกน้องแล้ว
เออเออเออกลัวแพ้เนี่ย
เออ
เอ้ยจ้า
อาจารย์จะเอาคลาดไปกินเลย
มานี่
เฮ้ย
ชอชอชอเขาให้
เจอกระบองหน่อย
มาแล้วบอกตัวตัว
แม่
มา
แน่
บอกไม่ช่วยไงไม่ช่วยไง
ต้องอยู่เหนือเมฆเลยนะ
แม่ตัวแถมตัว
เฮ้ย
มาไหมเนี่ย
แถมอ๋อ
ย่า
เฮ้ย
แน่
เฮ้ยอ้าว
อ๋อ
อ้าว
มาสับบนสับหน้าคลาดเจาะเขาให้อ๋อชอเขาให้
นี่ นี่นะ นี่นะ มา หน้าตายังกับหมู
อ้าวก็คนเป็นหมูเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยย่า
นี่นะ
ครึ่งคนครึ่งหมูอ่ะทำไมลูกครึ่งอ่ะ
โว้
โอ้โห
เฮ้ย
ยเอาขี้ปากไปดม
เหม็นน่ะ
มันหอน
โอ้โห ปล่อยกลิ่นอะไรวะเนี่ย
พี่ใหญ่มันหอน
โอ้
เป็นไงไม่ได้แปรงฟันเลยนะเนี่ยตั้งนาน
โอ้ย
ย
ละ ลูกกี่ปีละไปละ
จะหอนไปไหน เฮ้ยไปแล้วเหรอไปไกลตามไป
อ๋ออ๋อได้
เฮ้ยหนีไปไหนเพราะหน้าสิงเฮ้ย
ถือจังหวะที่กำลังมึน
เออมันมันมันฉวยโอกาสนะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเออ
เฮ้ย มันทำไมมันช้าจังเฮ้ยกาย
อ๋อ
เจ้ารออยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวข้าจะไปดูก่อนนะไปเงี้ยอีกชาตินึงก็ไม่ถึง
เออเออ ระวังนะพี่ลิง
เออได้
อ๋
เจี๊ยกเจี๊ยกแวก โอ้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 เออ อืมอ่ะ อ๋อ ไม่มี เฮ้ยหายจ้อยอ่ะ
แฮ่มาอย่างเงียบๆ
อืมอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย อ่ะไม่เห็นเลย
ว้าอีกทีฮ่า
อ่ะโอ้โหย
สูดคราวนี้สูดเมื่อกี้เป่า ว่า
ตายละโอ้ยดูไม่ได้โอ้โหตาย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  โอ้เละ เละ เออ ไปลิง ไปลิงโว้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไอไปหมาเวินตาถั่ว ทำกันสวยแล้วมันล่ะ เออทำไมไม่รู้จักหาที่หลบซะก่อนอ่ะ เออถูกปีศาจเขาเบื่อไปอย่างนั้นเขาจะกลับไปบอกอาจารย์ยังไงเล่า โอ้เป็นเลง เสร็จไม่ใหญ่ เสร็จไม่ใหญ่
หืม เอ้าเฮ้ยกาย
เสร็จไม่ใหญ่อาจารย์
ทำไม
ฮะ
เสร็จไม่ใหญ่
ทำไมอ่ะทำไมร้องไห้อย่างนี้
ศิษย์พี่ใหญ่อะ ศิษย์พี่ใหญ่อยู่ไหน อ้าว
สวรรค์ เสร็จพี่ใหญ่ ตายไปแล้ว
อ๋อ ไม่มีทาง เฮ้ยกาย เจ้าพูดจริงเหรอ
อาจารย์ ก็เห็นเองกับตา
ฮะ
เจ้าปีศาจ มันจับที่พี่ใหญ่เข้าปากแล้วเคี้ยวงำงำงำแล้วก็เกลืนลงท้องอ่ะ ถ้าข้าพูดโกหกก่อยข้าเป็นโรคหมูบ้าเลยข้าพูดจริงๆนะอาจารย์
ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ตายอนาถนัก ข้าจะแก้แค้นให้ศิษย์พี่ใหญ่
หยุดก่อน
ฮะ
จะไปแก้แค้นหรอศิษย์พี่ใหญ่ยังถูกปีศาจเกณฑ์เจ้าไปก็ไม่เป็นกับข้าวให้มันเสวยสุขเนี่ย
ฮะ
อืม
อาจารย์แล้วเราจะทำยังไงประชุมพุทธวีปต่อเหรอ
เออ